เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกต่อรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ ก็อยู่ได้ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วารสารชัยพัฒนา ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ บริหารงานโดย นายกิติชัยแผ่นจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนายณัฐกิจสาลางาม รองผู้อำนวยการ นางสาวอัชราวรรณสิงห์ภูงา รองผู้อำนวยการ และนางสาวสุจาริณีแสงจันทร์ รองผู้อำนวยการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม เก้าสิบสอง คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ จัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย บริหารโดยใช้หลักคุณภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ สวนสวย โรงเรียนงาม อัตลักษณ์ คุณธรรมนำทาง สรรสร้างนวัตกรรม โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาเป็นหลักปรัชญาในการนำพาพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ สี่ ดับเบิลยู เอส Model ประกอบด้วย สี่ Construct ผังโครงสร้างบุคลากรการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โรงเรียนมีการจัดผังโครงสร้างบุคลากรการขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา W Work การลงมือปฏิบัติ เป็นขั้นตอนการลงมือดำเนินการ ลงมือปฏิบัติตามเกณฑ์การประเมิน เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา S Success ความสำเร็จ ผลการดำเนินงานจากความร่วมมือของบุคลากรทั้งภายในและภายนอก เป็นไปเพื่อดำเนินการเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ทำให้เกิดผลลัพธ์อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ตามหลักคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระปณิธานในการสืบสาน รักษา และต่อยอด การเตรียมการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มีการเตรียมการดังนี้ ด้านที่หนึ่ง บุคลากร ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักและเห็นคุณค่าในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงนำมาประยุกต์ในการบริหารจัดการ การบริหารงานในสถานศึกษา แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารงานบุคคล ผู้บริหารปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความมุ่งมั่น สร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน จนเป็นที่ยอมรับ โดยยึดวิธีการแห่งศาสตร์พระราชา คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ครูโรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ ร้อยละร้อย มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง และดำเนินชีวิตสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงตน สามารถออกแบบจัดการเรียนรู้ จัดทำหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียน สามารถถอดบทเรียน สองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ สามศาสตร์ และสี่พระบรมราโชบาย ได้อย่างถูกต้องและครบถ้วน นักเรียนโรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์เป็นนักเรียนแกนนำ สี่ร้อยห้า คน และนักเรียนร้อยละร้อย มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง นักเรียนทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ ในสองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ สามศาสตร์ และสี่พระบรมราโชบายได้อย่างถูกต้อง นักเรียนได้เรียนรู้ปฏิบัติจริง ผ่านกระบวนการ Active Learning บูรณาการการเรียนรู้ผ่านทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และครบทุกระดับชั้น นักเรียนสามารถถอดบทเรียนได้ มีวินัย มีความสามัคคี มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ รู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นความรู้ที่ยั่งยืน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร้อยละร้อยมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสนใจ เห็นคุณค่า ให้การส่งเสริมสนับสนุน ร่วมคิด ร่วมพัฒนา และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ด้านที่สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ได้ดำเนินการจัดทำศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนหนึ่งห้องศูนย์การเรียนรู้ และเจ็ดฐานการเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง ห้องศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน น้อมนำพระปณิธาน สืบสาน รักษา ต่อยอด สู่การปฏิบัติตามหลักทางสายกลาง หลักการทรงงาน ศาสตร์พระราชา เป็นแนวทางในการดำรงชีวิต และการทำงานเพื่อพัฒนาชีวิต ให้มีความพอเพียงอย่างยั่งยืน เจ็ด ฐานการเรียนรู้ ประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง ให้บริการการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ การทำปุ๋ยหมัก การปลูกสมุนไพร การทำลูกประคบสมุนไพร ผู้เข้าใช้บริการฐานการเรียนรู้จะได้รับความรู้และได้เยี่ยมชมสวนเกษตรอินทรีย์ที่อยู่ภายในฐานการเรียนรู้ ได้รับการฝึกปฏิบัติจนได้ชิ้นงานที่สำเร็จและสามารถนำทักษะที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฐานการเรียนรู้ที่สอง ภาษาพาพอเพียง ให้บริการการเรียนรู้เกี่ยวกับข้าวหอมมะลิ การฝึกคำศัพท์ภาษาอังกฤษและภาษาจีนเกี่ยวกับข้าว การทำข้าวหาง การฝึกทำซูชิจากข้าวหาง และการฝึกการขายซูชิข้าวหางเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีน ผู้เข้าใช้บริการฐานการเรียนรู้จะได้รับความรู้ความสนุกสนานจากการฝึกภาษาและฝึกปฏิบัติการทำซูชิข้าวหาง ได้ชิมซูชิข้าวหางจากการฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง ได้ถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ที่สาม รักอย่างรู้ ออมอย่างเก่ง เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการเงิน การลงทุน การออม การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย และการบริหารจัดการธนาคารโรงเรียน ผู้เข้าใช้บริการฐานการเรียนรู้ จะได้ถอดบทเรียนจากการเข้าฐานการเรียนรู้ และเกิดทักษะในการบริหารจัดการเงิน และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ฐานการเรียนรู้ที่สี่ การอ่านเพื่อพัฒนาชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านหนังสือที่ส่งเสริมการพัฒนาชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฝึกแต่งกาบกลอน โคลงสี่สุภาพ การสวดโอเอวิหารราย ผู้เข้าใช้บริการฐานการเรียนรู้ จะได้รับการฝึกปฏิบัติจริง และมีความสุขจากการอ่านบทความ เนื้อหาหนังสือที่จะทำให้ผู้เข้าฐานได้เข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ดียิ่งขึ้น และมีความสนุกสนานจากการฝึกสวดโอเอวิหารราย ฐานการเรียนรู้ที่ห้า วิทยาศาสตร์สู่อาชีพ ให้บริการการเรียนรู้เกี่ยวกับการหมักข้าว การหายใจโดยไม่ใช้ออกซิเจน การทำข้าวหมาก การทำไวน์จากข้าวหอมมะลิ ผู้เข้าใช้ฐานการเรียนรู้จะได้รับความรู้และการฝึกปฏิบัติ ฐานการเรียนรู้ที่หก ขยะทองคำ การเรียนรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ การจัดการขยะ การรีไซเคิล การประดิษฐ์ชิ้นงานจากขยะรีไซเคิล ผู้เข้าใช้ฐานการเรียนรู้จะได้รับความรู้และการฝึกปฏิบัติจนได้ชิ้นงาน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ฐานการเรียนรู้ที่ เจ็ด หัตถศิลป์จากข้าว เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตคนกับข้าว การนำข้าวมาประดับเป็นงานศิลปะ การออกแบบลายไทย การเรียงเมล็ดข้าวลงในแผ่นลายไทย การจัดทำชิ้นงานกรอบของที่ระลึกจากงานหัตถศิลป์จากข้าว ผู้เข้าใช้บริการฐานการเรียนรู้ จะได้ฝึกปฏิบัติการทำชิ้นงานของที่ระลึกจากข้าวหอมมะลิจนสำเร็จ ด้านที่ สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์จัดทำบันทึกความเข้าใจกับสถาบัน กลุ่มเครือข่าย มีการวางแผนการทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ได้มีการประชุมวางแผน กำหนดทิศทางร่วมพัฒนาการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา จากการดำเนินกิจกรรมทำให้กลุ่มเครือข่ายได้เห็นคุณค่า ให้การยอมรับ ส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินงานในสถานศึกษาอย่างดียิ่ง ตัวอย่างเช่น เทศบาลตำบลทุ่งศรีชุมพล ได้ให้ความอนุเคราะห์อุปกรณ์และวิทยากร ในการฝึกปฏิบัตินักเรียนแกนนำฐานการเรียนรู้หัตถศิลป์จากข้าว ศูนย์การเรียนรู้พันธุ์ข้าวหอมมะลิพระราชทาน สวนคุณรำพึง อินสำราญ ให้ความอนุเคราะห์การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าวและการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ให้ความอนุเคราะห์อุปกรณ์การฝึกฐานเกษตรอินทรีย์ ไร่หสิตะ โดยนายสุทินหสิตะ ได้ให้บริการความรู้เกี่ยวกับการผลิตพันไม้เพื่อจำหน่าย ศูนย์การเรียนรู้เรื่องผ้าไหมยกทองโบราณ จันโสมา บ้านท่าสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการทอผ้าไหมยกทองโบราณ นอกจากนี้ยังมีปราชญ์ชาวบ้าน ได้แก่ นายรณรงค์คุณมาศ ที่ให้ความรู้และฝึกปฏิบัติการทำหัตถศิลป์จากข้าว และการจัดทำขบวนรถเทศกาลปลาไหล ข้าวใหม่หอมมะลิ พระอาจารย์สมพงษ์สุตปัญโย วัดบ้านตึกชุม ให้ความรู้เรื่องประวัติวังเต่าโบราณ จากการดำเนินงานน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ส่งผลให้ชุมชนภาคีเครือข่าย เห็นคุณค่าและให้การยอมรับ จนสามารถทำให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนแบบอย่างสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอง ทีมโครงงาน ปลูกจิตอาสาในใจคน Make the Volunteer in Your Heart ที่คว้ารางวัลดีเด่นระดับเขตพื้นที่ ในการประกวดโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม รางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ในการอบรมหลักสูตร Y Strong เครือข่ายผู้นำเยาวชน จังหวัดสุรินทร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า สี่ รางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ จำนวน สิบหก เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง หนึ่ง รายการเข้าร่วม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า รางวัลชมเชย ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง จากสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หก รางวัลชนะเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันระดับภาค โรงเรียนต้นแบบการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ด สภานักเรียนโรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ส่งประกวดผลงานนักเรียนกิจกรรมทางเลือก ในรูปแบบออนไลน์ คลิปวิดีโอสั้น ศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน สพท ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปด นายธีรสิทธิ์สมอไพร นักเรียนทุนพระราชทาน มทส รุ่น สิบสาม เข้าเฝ้ารับพระราชทานทุนการศึกษา จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์ประธานกรรมการ มทส เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการดำเนินงานกิจกรรมที่เป็นเชิงประจักษ์ของโรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน หน่วยงานเครือข่ายภายนอก ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้บริหารอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง และยังคงถือปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ